อ
ซิมบ่ดูบ่หำ
มันกินได้บ่เนี่ย
ว้าย เห็นเขาพี่ตั้มเขาพี่กินอยู่
<laughs> เอาแม่ลองกินเบิ่งดู
ไม่แม่สิบ่ตายโคโลบ่
เอาให้แม่กินก่อน
มันกินได้เบิดนั่นแหละเฮาเห็นเพิ่นกินอยู่บ่ซิมมึงดู
อ้ายได้ซิม
สวัสดีครับผมแม่พี่น้องสุภูสุคนนะครับผมวันนี้ครับเก้งน้อย ได้ปูครับผมปูขนมปัง นี่
อืม
อ้ายซื้อมาเก้งน้อยเอามากินกับแม่สองคน <laughs> แล้วกับปูน้ำนั่นน่ะ กับปูน้ำปูหยังแล้วพี่น้องเอ้ย
ปูมันเป็นปูทะเลบ่บักหำอันนี้
แม่นแถวยุโรปพู้นเดะ
บ่แม่นในแถวเฮาบ่บ่แม่นในประเทศเฮาบ่
บ่ได้แม่
ป้า
ถูกเบิ่งนำกันโลดเนาะพี่น้องเนาะ
เออมันได้ลูก
โอ้โห โอ้โห
มันบ่ มันบ่ปานไข่ใหญ่ๆปานนั้นบ่
เห็นในหลายๆช่องเพิ่นกินแล้วนะ
โอ้มีดก็บ่เอามา
อยากมาลองกับแม่
อ้าววางให้พี่น้องเบิ่งน้ำแน่พักแม่ล่างแล้วล่ะนี่มันจังสวยมันจังงาม
อ่ะ
อันนี้เบาแดงเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
เห็นแล้วคัดหูคัดตาเด้อไดบุ
นี่
มันบ่แม่นดอกมะหำคือแม่ก็บ่กินผัก มันมันลำพาเดียวบ่เอามาใส่
หมักนัวเนาะ
อืม
อืม นี่น่ะพี่น้องแกะออกมาเลยบ่แม่นกระดองนะนี่มันปูไข่ปู โอ้โถแม่
ป้า
พี่นะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องบีบ่นี้
อันใดมันลูกอันนี้ ไข่มันบ่
ไข่ ไข่ปูน่ะ
อื
ดูดีทุกคน
ม
บีให้แม่ก่อนนะโอ้ยแม่เอ้ย เอาซิมเบิ่งกันนะ
กินเป็นอยู่บ่ลูกกินกับข้าวบ่บักหำ
แล้วแต่ผู้มักเด้
อืมอีแม่กินกับข้าวเหรอ
ซิมเบิ่งเปล่าๆก่อนนะ กินก็ได้อยู่แน่เนาะกินกับปูธรรมดา
อืม อื
อืม
ม
เป็นมันๆพี่น้อง
แม่นเพิ่นม่องข้าวกินแนวนี้บ่ลูก
<laughs>
<laughs> กินม่องข้าวแล้วอีแม่
โอ้ น่ะพี่น้องเห็นบ่ครับนี่เอ้า แซ่บเลยแม่เอา
อันนี้มันบ่ลูกนั่นไข่
ไข่ มันปู
อืม อืม ชวน
น้ำจิ้มก็อร่อย
ชวนพี่น้องกินน้ำแหน่ลูก
มามาครับผม
อืม
แซ่บๆน้ำกัน
แนวใดเด้แม่เกิดมาก็บ่เคยกินจักเทื่อแล้ว
ตั้งใจสิกินกับแม่ ลองมึงมัน
อืมแต่น้ำแจ่วเพิ่นแซ่บเนาะลูกเนาะแจ่วเพิ่น
แม่น นี่น่ะ ฮู้ฮู้
ป๊าดโถเนาะลูกเอ้ย
เอ้าทำหนูนัว คุยกิน อืม
เกิดมาก็หากก็สิได้กินนี่แล้ว อื้อหือ
เป็นจั่งใด
แซ่บลูก
น้อยพี่น้องว่าง
เป็นหอมหอม หอมหอมมันมันๆคือคืออีหยังเนาะบ่หำคือคือไข่เค็มนะคือไข่แดงไข่เค็มน่ะเนาะแม่ว่าอืมอืม
อ่า นั่น บัดนี้เราสิมาลองอันนี้เด้อืม
ปูไปสั่งลูกตัวนี้พัด
บ่รู้คือกันครับพวกเนี้ย
อืม
แกะกระบิ่งออกเบิ่งกันนะ
อันนี้แกะเลยบ่
อุ้ยอันนี้ไข่เพิ่นไข่ปู
อ้ายบ่
อร่อย
ซื้อจักโตซื้อสี่บ่อ้ายบ่เพิ่นแถมมาให้อีกสี่
แม่นครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม
อืมขอบคุณเจ้าของร้านเพิ่น
ซื้อสี่ตัวแถมมาให้พร้อมนะครับผม
อืมอีแม่ก็ได้กินแซ่บเกิดมาก็บ่เคยได้กินจักเทื่อได้กินย้อนลูกย้อนเต้าเนาะลูกเอ้ย
เก่งน้อยก็หาก็ได้กินนี่แหละครับอร่อยอันนี้บ่ทันได้แกะเลยเลย
ห่านคือไปวางไว้พี่ลูก
อันนี้มันบดกินบ่ได้อะนะ
ไข่มันบ่กินบ่ได้บ่
อืม ต้องกินเนื้อมัน
อืมโอ้
พี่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 นี่นี่นะ
ว่านี่แล้วเห็นเขากินอยู่เขาพี่ตั้มเขาบิ๊กกินอยู่ได้นี่นะ
แม่นบ่
แม่นบ่
เออ
ซิมบ่ดูบ่หำ
มันกินได้บ่เนี่ย
ว้ายเห็นเขาพี่ตั้มเขาบิ๊กกินอยู่
<laughs>
<laughs> เอาแม่ลองกินเบิ่งดู
ไม่แม่สิบ่ตายโคโลบ่
เอาให้แม่กินว่า
มันกินได้เบิดนั่นแหละเขาเห็นมันกินอยู่บ่ซิมดู
อ้ายได้ซิม เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มันจะเป็นเนื้อๆเดี๋ยวแต่ว่าเขากินอยู่
อืม
แม่นบ่
แต่มันเป็นคือทรายนี่ลูกกัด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 น่ะ
ว้าย
กินได้เห็นพี่ตั้มกับบิ๊กกินอยู่
อืม มันก็แซ่บได้บ่ล่ะมันมันเป็นคือเม็ดทราย
อันนี้ถ้าไปสิเอาก็กัดเลยกัดยุ่มเลย
เออกินบ่หำน่ะ
อันนี้ครับบ่
เออกัดเลยแบบบ่ต้องดึงหั้นนะแบบเขาคีบเขากะ
อืม
เหมือนไข่กุ้งเลยครับ
อ่าเออ
อืม
มันไข่กุ้งเลยอ่ะอู้ยนี่เป็นยวงแบบนี้เลยอืม
เห็นอันนั้นล่ะ
อืม
กินบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
บ่เป็นแล้วบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ครั้งแรก
แซ่บอยู่เลยอืม
แม่ก็ได้อานิสงส์ผลบุญจากลูกจากเต้าแม่นซั้นได้สิได้กินแนวนี้เกิดมาบ่จักฮอดกระเช้าของขวัญได้นำลูกได้นำเต้า
อืม อืม กินมากินแต่ยามเช้าๆเลยได้มื้อนี้
กินแล้วแม่สิไปนาแล้ว
โอ้ อืมอ๋อโทแม่กินนะครับ
อืม
โอ้ยนี่นะ
มันก็แซ่บเนาะลูกเนาะสมราคาเนาะให้แต่แม่บางหำคือบ่กินลูก
เอ้า กินหลายๆเนี่ยยามมันเบิดบ่กินไปเลยนี่
ครับกินบ่หำ
น้ำจิ้มก็แซ่บเนาะ
แต่น้อยๆแม่พาทุกข์พายากอิหยังก็บ่เคยได้กิน
อืม เอฟ ซี ถาม
ถามแนวใดบ่ครับ
บ่มีไอ้ลูกไผ่มันบ่เพราะว่า
แม่ว่าอยู่ มายามใดก็มาผู้เดียวเขาหล่ออยู่ อืม
บ่ค่อยมีเนื้อเด้อปูเนี่ย
มันสิแซ่บหม้องใดมันทะลุ
ยังวะ
มันมันต้องมีหม้องมันอยู่แล้วหม้องหำหม้องแซ่บ
เอฟ ซี ถามเมื่อวานเก้งน้อยมีแฟนหรือยัง
<laughs>
ตอบอย่างไรดีพี่น้อง
อืม แม่ก็อยากได้อยู่ไหน
ว่า
อยากได้ลูกไผ่อยากเลี้ยงหลาน
โอ้พี่น้อง
อืม
แม่อยากเลี้ยงหลานเลยเด้อ
อยากเลี้ยงหลานแล้ว
อย่าลืมบอก เอฟ ซี ว่ามีแล้วกำลังคบหาดูใจ ก็มีแล้วอายุป่านนี้แหละเนาะแต่ยังบ่มีเมียแต่ดอกมีแต่แฟน
คันมีเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเพิ่นก็สิรับเราได้แหล้วเนาะ
อย่าลืมพามาให้เบิ่งนะคันมีนะ <laughs> คันมีอย่าลืมพามาให้แม่เบิ่งคนแรกเด้อ
ได้มากินแหม
อืม
อืมอืมยังมีกล้ามเลยทุกคนบ่ได้มีไข่กับมันปูเลยนะ
หืม แจ่วคว่ำแล้วมันทำ โอ้กะกะบ่ได้หยาบเนาะ
เออ ได้อยู่อู้ยทุกคนอืม
อืม
กัดมันดึงขึ้นมาเลย
มาทำเด็กคือบ่กินเนาะ
บ่หยังว่าแต่แม่ได้กินพี่น้องลูกก็มีดีอกดีใจมีแรงใจแล้ว
อืมแพงแม่ซะดอก ไปหามีเมียแล้วสิปะแม่
คันมีก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งในบาดนี้พี่น้อง
อย่าลอยแพเดี๋ยวได้
โอ้ยนี่แฮ่งคักแม่นี่ๆ
กินคนละอันลูก
เอ้า
อืมมาทำกินลูก
แม่งคุยให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนนี่นะโอ้ย
เนื้อเพิ่นก็หวานๆเนาะ เออ
เนื้อแน่น
อืม
อร่อยครับลาบลูกอีสานกินกับข้าวได้อืมจั่งแซ่บเนาะ
อืม
จ้ำกินก็แซ่บกินเปล่าๆก็แซ่บพี่น้องหอมห่วยๆอยู่ปู อืม เอาอีกเอาอีกกล้าม อืม
กินเนื้อบ่ลูก คือตาแซ่บอีหลีอยู่
อ่า แห้งมานี่นะจ๊ะนะนี่ อืม ทุบบาทเนี่ย โอ้โหนะทุกคน เออ
นั่น ลองมันบาดมือได้แม่วะ
โกยโกย
อืม
โอ้ทุกคนเอา
ออกมาแล้ว
จิ้มกินกับน้ำจิ้ม แซ่บๆ
มันก็จ้ำ
ฝูงบินต่ำกว่ามาบัดนี้พี่น้อง อร่อยครับ ครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้กินนี่
อืม แม่ก็บ่เคยอันนี้
ปูขนม
เห็นอ้ายมากินแต่ก่อนอ้ายชวนกินแม่บ่กิน
อืม
แม่นึกว่ามันสิบ่เป็นตากิน
โอ้
นึกว่ามันแข็ง อืม แซ่บแฮงลูก แม่สิอิ่มแล้ว
คือกันแล้ว อยู่แล้วเฮาก็ได้ อืม ฮะพ่อแม่พี่น้องเก้งน้อยกับแม่ก็อยู่แล้วนะครับผมแม่มีหยังสิเว้ากับ เอฟ ซี แหน่อยู่บ่หือ
อืม บ่ทำแล้วเว้าให้แม่เว้าแนวใดลูก <chuckles>
<laughs> อ่ะก็ได้แนวแซ่บๆแนวแปลกใหม่บ่เคยกินครับมาสู่แม่ตอนน้องกับ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันนะครับผมเก้งน้อยก็บ่ว่าหลายแล้วสิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับผม คลิปหน้าสิได้เมนูแซ่บๆเมนูใดมาสู่พี่ต่อน้องก็ รอติดตามรอรับชมกันเด้อครับผมสำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องเพียงส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ